อ่า
นี่
นี่นี่
อันนี้อะไรเนี่ย
เขาบอกว่า
ว่า
อยากรวยให้ลูบหัวไก่
เออผมไม่กล้าลูก อันนี้คือพ่อหนุ่มชนไก่
อ๋อเป็น
กับไก่ชนของเขา
เป็นคนเลี้ยงไก่ครับ
เลี้ยงไก่
อ๋อ อันนี้อันนี้เลี้ยงไก่เห็นไหม มีกล้องซูมไหมเนี่ยอยู่เนี่ยอะไรอยู่ในมือ
มีฝั่งโน้นฝั่งโน้น
อยากเห็นไหมกลางวันเลี้ยงไก่เลี้ยงด้วยอะไรมันอาหารวะเนี่ย
นี่ เลี้ยงไก่ด้วยนี้
อยากเห็นไหมครับอยากเห็นใกล้ๆไหมฮะเดี๋ยวโยนเดี๋ยวโยนไก่ให้
ว้ายเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นแฟนคลับแย่งขี้
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
เครียด อ่ะมาแนะนำตัวหน่อยคุณยังไง
สวัสดีครับสมายสายเขียวครับถ้าอยากเดี๋ยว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 วันนี้ไม่ธรรมดาสมายสายเขียวใครอยากเป็นแมวเหมียวมาหาพี่นะจ๊ะ
มันได้มันได้
แล้ว พี่อ่ะวันนี้ไม่เน้นใหญ่
แต่ว่า
เน้นรูปไลค์ก็พอแล้วจ้ะ
อ่ะ
อ่ะ
ดูแพ้เลยที่แต่งกันมาเนี่ย อ่ะ เออไก่พูดภาษาคนได้ไหมลูก
อ่ะกุ๊ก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 
อ่ะแนะนำตัวหน่อยสิยังไง
อ่ะแนะนำตัวกันหน่อยนะครับผม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอโป nnattawin ครับ เฮ้ย นี่ นี่ นี่เหมือนเจอเพื่อนไดโนเสาร์
อ้าว ไดโนเสาร์กินไก่เพื่ออะไรล่ะ
เพื่อนต่างสายพันธุ์
อ่ะ งงไปหมดแล้ว
วันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างพร้อมไหม มีความสุขหรือเปล่า
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเรายังจะมีเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนๆทุกคนในที่นี้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับหัวใจทั้ง สิบเก้า ดวงของพวกเราค่ะ หนุ่มๆของเราจาก Be On Cloud เดี๋ยวให้เราไปเตรียมตัวก่อน แล้วก็ช่วงต่อไป มีความสนุกสนานมาฝากกันอย่างแน่นอน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว